ครับท่านผู้ชมก็มาพบกันในรอบเที่ยงของวันพุธนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้มาดูในส่วนของ จังหวัดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยง ฝนตกหนักนะครับ วันนี้มีเฉพาะสีเหลืองนะครับไม่มีสีแดงนะครับ ก็เป็นข้อมูลอ้างอิงจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมก็ ในการนำเสนอคลิปของช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดนี้ก็ ใช้ข้อมูลแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือได้นะครับก็ถ้าผิดพลาดก็ก็ต้องขออภัยในช่วงของบางครั้งนะครับโมเดลที่อาจจะผิดพลาดไปบ้างครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการนำเสนอก็ใช้หลักการ อาศัยข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ในส่วนของการนำเสนอนะครับ โดยเฉพาะหลักๆก็คือศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก ในการ แจ้งเตือนในเกี่ยวกับ สภาพดินฟ้าอากาศของประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ วันนี้มีภาคใต้เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ภาคตะวันออกก็หายไปแล้วนะในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนหนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนได้นะครับ ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับประกอบไปด้วยนะครับภาคเหนือสามจังหวัดนะครับก็คือเชียงรายพะเยาน่านนะครับ ก็จะเป็น กลุ่มจังหวัดที่ อยู่เหนือนะครับอยู่ทางด้านตะวันออกด้านเหนือด้านตะวันออกแล้วก็ด้านเหนือของภาคเหนือนะครับเป็นจังหวัดที่ร่องมรสุมกำลังพาดผ่านนะครับในช่วงนี้ เชียงรายพะเยาน่านนะครับ แล้วก็ภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาทำโมเดลไว้นะครับก็ ประกอบไปด้วย หกจังหวัดนะครับก็คือมีเลย หนองคายนะครับอุดรบึงกาฬสกลนครและก็นครพนมนะครับก็ถ้าเห็นจังหวัดภาคอีสานก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มจังหวัดที่ ร่องมรสุมกำลัง พาดผ่านอยู่ณเวลานี้นะครับก็ ทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับคือดูดูร่องดูดูร่องมรสุมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเนี่ย ให้หย่อมเนี่ยตัว L ที่พาดผ่านเนี่ยกลายเป็นร่องมรสุมนะเกิดจากการที่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ มันเคลื่อนที่ ดึงดูดกันนะครับก็จะทำให้เกิดฝนตกชุกนะครับในส่วนของภาคเหนือก็จะเป็นโซนนี้นะครับภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ ต้องมาลุ้นว่า ในวันพรุ่งนี้เนี่ยหย่อมนี้จะเลื่อนลงมาไหมนะถ้าเลื่อนลงมาก็จะส่งผลทำให้เกิดฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อีก จังหวัดที่เหลือเป็นจังหวัดกลุ่มใหญ่ๆนะก็คือในส่วนของ จังหวัดภาคใต้นะครับ ภาคใต้ประกอบไปด้วยหนึ่งนะพังงา หนึ่งพังงาสองสุราษฎร์ธานีสามกระบี่สี่นครศรีธรรมราช ห้าตรังหกพัทลุงเจ็ดสตูลแล้วก็แปดสงขลานะครับ ก็ในส่วนของภาคใต้แปดจังหวัดนะครับวันนี้ภาคใต้กลับมาเป็นพื้นที่สีเหลืองในส่วนของการเสี่ยง ฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าจากเหนือสุดมาถึงล่างสุดนะครับ สำหรับในส่วนของภาคเหนือเนี่ยสาเหตุนะครับขออภัยนะภาคภาคใต้นะครับสาเหตุก็คือเกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางด้านใต้นะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยฝั่งนี้นะครับมีกำลังเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวอิทธิพลของตัวนี้นี่เองที่มาส่งผลทำให้ในภาคใต้เนี่ยฝนตกชุกมากขึ้นในช่วงนี้นะครับแล้วก็ บางพื้นที่ก็มีเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ นี่คือลักษณะของ พื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของเสี่ยงฝนตกหนักในวันนี้นะครับทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมีที่ไหนบ้างสรุปนิดหนึ่งนะครับหนึ่งเชียงรายนะครับภาคเหนือนะครับหนึ่งเชียงรายสอง พะเยานะครับสามน่าน สี่เลยห้าอุดรหกหนองคายเจ็ดสกลนคร แปดบึงกาฬเก้านครพนมนะครับ แล้วก็สิบ พังงา สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานี สิบห้ากระบี่สิบหกนครศรีธรรมราช สิบเจ็ดตรัง สิบแปดพัทลุงสิบเก้าสตูลแล้วก็ ยี่สิบ สงขลานะครับเอ๊ะสิบเก้าเดี๋ยวขอขอไล่ใหม่นะเพื่อนผู้ชมภาคใต้หนึ่ง พังงาสองสุราษฎร์สามกระบี่สี่นครศรีธรรมราช ห้าตรังหกพัทลุงเจ็ดกระบี่แปดสงขลานะครับ ภาคเหนือนี่สามจังหวัด ก็เป็น สิบเอ็ดนะครับ ภาคอีสานนี่ ขอนับใหม่นะครับดูนะครับมีภาคเหนือนะครับดูว่ามีสิบเก้าหรือยี่สิบจังหวัดนะครับเดี๋ยวขอไล่ดูอีกรอบนะครับ หนึ่งสงขลาสองสตูลสามพัทลุงสี่ตรังห้านครศรีธรรมราชหกกระบี่เจ็ดสุราษฎร์แปดพังงานะครับ แล้วก็เก้าเลยสิบอุดรนะครับสิบเอ็ด หนองคายสิบสองบึงกาฬสิบสาม สกลนครสิบสี่นครพนมนะครับสิบห้าเชียงรายสิบหกพะเยาสิบเจ็ดน่านครับสิบเจ็ดจังหวัดนะครับก็ขออภัยนะก็คือสิบเจ็ดจังหวัดที่สรุปก็คือภาพรวมคือสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเสี่ยงฝนตกหนักนะครับ เมื่อไปดูแนวโน้มนะครับดูแนวโน้มตรงนี้นิดหนึ่งนะครับปริมาณฝนสะสมนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาอาจจะใช้เป็นข้อมูลนะครับ สิบสองชั่วโมงเนี่ยถ้าดูปริมาณฝนสะสมนะครับก็จะเนี่ย สิบสองชั่วโมงแรกก็หมายความว่านับจากตรงนี้นะครับช่วงเช้าวันนี้จนถึงไปอีกสมมุติวันนี้เที่ยงก็อีกสิบสองชั่วโมงก็บวกไปก็จะมีปริมาณฝนสะสมนะครับนี่ นี่คือกลุ่มฝนสะสมที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับสีน้ำเงินนี้นะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ มิลลิเมตรนี่นะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะในช่วงนี้เช่นกันนะครับ ตะวันออกนะครับแล้วก็ภาคใต้บางส่วนนะครับ ไปดูยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพอยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าแนวโน้ม ของการสะสมของฝนก็ค่อนข้างจะจะเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่า นี่นะครับแถวที่ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับก็จะมีกลุ่มฝน ปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะนะครับในแถวเชียงรายนะครับประมาณเกือบสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ สี่สิบมิลลิเมตรแล้วก็แถวอีสานตอนบนนะครับ เลย หนองคายอุดรบึงกาฬนครพนมเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มฝนที่ สะสมเยอะนะครับ ปริมาณฝนแนวโน้มฝนสะสมนะครับ วันนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก็ มีลักษณะของแนวโน้มการสะสมของฝนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้นี่นะครับที่เป็นโมเดลที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับวันนี้ ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ย มีแนวโน้มของการสะสมของ กลุ่มฝนเยอะนะครับในวันนี้นะครับในส่วนของทาง ภาคใต้นะครับ เพราะฉะนั้นภาคใต้ก็จะมีแนวโน้มของฝนเยอะนะครับในเรื่องการสะสมนะครับปริมาณฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ไปดูเป็นสามวันถัดไปบ้างนะครับแนวโน้มนะครับโอ้โหนี่นะครับ สามวันถัดไปนี่เข้าสู่นี่เลยนะครับเกือบ นี่นะครับสี่สิบ ก็จะเห็นนะครับว่า ปริมาณฝนเนี่ยเกือบสี่สิบมิลลิเมตรนะครับเข้าสู่เข้าสู่สีชมพูนะครับ จะเห็น สี่สิบถึงร้อยนะครับ บางพื้นที่ก็นี่ครับสีเข้มๆนะครับก็คือเกือบร้อยมิลลิเมตรนะครับในส่วนของฝนนะครับ สี่สิบขึ้นไปนะครับนี่คือปริมาณสามวันข้างหน้านะครับ แถวโซนนี้นะครับโซนใต้เนี่ยฝนหนักเลยนะครับนี่นะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนเยอะดูห้าวันบ้างครับท่านผู้ชม พอห้าวันเอาสีชมพูนะครับถึงร้อยมิลลิเมตรนะครับนี่ถ้าเป็นโซนแถว ด้านบนนะครับก็เป็นเชียงเชียงรายนะครับ เดี๋ยวดูด้านบนนี้ก็จะเป็นเชียงรายพะเยาน่านนะครับ เชียงรายพะเยาน่านโซนนี้นะครับ ฝนสะสมห้าวันนี้เกือบร้อยมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานก็จะเป็นแถวนี้นะครับหนองคายบึงกาฬ อุดรบางส่วนนะครับหนองคายบึงกาฬอุดรบางส่วนนครพนมบางส่วนนะครับนี่โซนนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ ถ้าซูมซูมดูระดับ จังหวัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนองคายนะครับ นี่ครับเป็นเป็นตามแต่ละอำเภอมีหนองคายทั้งอำเภอทั้งจังหวัดนะครับอุดรบางส่วนนะครับอุดรด้านติดหนองคายแล้วก็ บึงกาฬทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็รวมทั้งสกลนครนครพนมบางส่วนนะครับส่วนภาคเหนือก็น่านอุตรดิตถ์ เชียงราย พะเยาน่านอุตรดิตถ์นะครับ ส่วนภาคกลางเนี่ยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีกลุ่มฝนเยอะนะครับ มีการสะสมของปริมาณฝนค่อนข้างจะจะเยอะนะครับตรงนี้แล้วก็ภาคใต้นี่ครับขออภัยนะภาคตะวันออกนะครับเกินร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อไล่ลงมาดูภาคใต้นะครับจะเห็นนะครับว่า ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยเกินร้อยนะครับฝนสะสมห้าวันเนี่ยเกินร้อยนะครับ ก็สีชมพูนี่คือเกินร้อยขึ้นไปนะครับก็ ถ้าดูสิบวันถัดไปนะท่านผู้ชมก็ดูก็จะเห็นนะครับอีสานตอนบนนี่ฝนเยอะนะครับอีสานตอนบนแล้วก็เหนือ แล้วก็ตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนี่ก็มีการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมเยอะนะครับ ก็จะเห็นนะครับแนวโน้มการสะสมของกลุ่มฝนนะครับภาคใต้นี่นะครับนี่เป็นตัวเลขหกสิบสี่มิลลิเมตร แล้วถ้ามาดูตรงตรงนี้นะครับก็สีชมพูนี่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับโอกาสนะครับ ภายใน สิบวันนะครับ นี่คือคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมสิบวันนะครับกรุงเทพนี่ก็ไปดูนะครับมีเท่าไหร่นะประมาณ ดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็นี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับตามการคาดการณ์นะครับ ของกรมอุตุนิยมวิทยาดูในส่วนของ เอ่อภาคตะวันออกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับโซนนี้นะครับเนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับฝนตกหนักฝนสะสมเยอะนะครับเกือบ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับไปดูโซนอีสานตอนบนนะท่านผู้ชมอีสานตอนบนนี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่คือคาดการณ์ฝนสะสมสิบวันนะครับจะดูว่าฝนมากหรือน้อยก็คือดูว่า แนวโน้มที่ทางข้อมูลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยเป็นข้อมูลในส่วนของแนวโน้มการสะสมของฝนนะครับ ก็ไล่ไปดูถ้าสีน้ำเงินนี่น้อยนะครับสิบวันยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนี่คือเสี่ยง ที่จะเกิดในส่วนของฝนแรงเพราะฉะนั้นก็ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็จะบอกว่าฝนที่ตัวเองอยู่นี่ตกเยอะ บางท่านก็บอกว่า ไม่ตกเลยนะครับก็คือ กลายเป็นในส่วนของการนำเสนอข้อมูลเนี่ยไม่ถูกต้องมั่วนะครับแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าฝนเนี่ยไม่ได้ตกครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ฝนจะตกครอบคลุมบางพื้นที่เท่านั้นนะครับไม่ได้ตกครอบคลุมทั้งหมด ก็เป็นข้อมูลนะครับอัปเดตนะครับเนี่ยบางพื้นที่นี่ฮะน้อยนะครับสีน้ำเงินนี่นะครับที่เป็นพื้นที่แนวโน้มที่จะมีฝนตกน้อยนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็เยอะนะครับเนี่ยแถวดู ดูภูเก็ตนี่นะครับ ดูหมู่เกาะเกาะภูเก็ตเนี่ยก็จะเห็นนะครับร้อยสามสิบเก้า ร้อยยี่สิบสี่ก็มีนะครับแต่ตัวที่เยอะที่สุดก็คือจะอยู่ภาคตะวันออกนะครับเกือบสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ เกาะช้างนี่สองร้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุกตลอดนะครับ ในส่วนของ โซนนี้นะครับ แล้วก็เมื่อไปดูข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักก็จะมีหลายจังหวัดนะครับ ภาคเหนือก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับมีเชียงรายพะเยาและน่านนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ก็เลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมนะครับเป็นจังหวัด ที่สีเหลืองเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีบางจังหวัดที่กรมอุตุไม่ได้แจ้งเป็นสีเหลืองแต่ก็มีแนวโน้มจะเกิดฝนตกหนักฟ้าคะนองนะครับฝนฟ้าคะนอง ภาคกลางก็นครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับ ภาคตะวันออกก็เช่นกันนะครับท่านผู้ชมฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่นครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ภาคใต้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นที่พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ <coughs> ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลานะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในเรื่องของแนวโน้มการเกิดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ